สวัสดีค่ะแบมนะคะ วันนี้ได้รับคำท้าค่ะ จากน้องๆทีมงาน Smart Heart Presents Thailand International Dog Show ศึกน้องหมากับเพื่อนสัตว์เลี้ยงจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Ice Bucket Challenge กัน เพื่อที่จะนำเงินสมทบทุนให้กับโครงการ หนึ่ง บาทเพื่อเจ้าตูบที่หิวโหย ไปมอบทำบุญให้กับด่านกักกันสัตว์จังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็เตรียมไว้เลยนะคะ ขอท้าต่อนะคะ พี่หมออารยาจากโรงพยาบาลสัตว์สัตวแพทย์สี่ รายการสถานีสี่ขาโดยคุณพิไลวรรณบุญล้น และที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลยก็คือทีมงานของเราเองนะคะ น้องๆทีม trade นะคะ ของแผนก Impact Exhibition Organizer เตรียมตัวของคุณได้เลยค่ะ
คนที่ท้าอย่าลืม
เอเอ อย่าลืมน้ำนะ
เอายัง พร้อมนะคะอ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอาอย่างงั้น
เอาเลย
อ่า
โอ้ยเห็นสิว
เอ๊
กันเจอกัน